ทุกวันนี้คุณเสียเวลาอยู่กับการตามเช็คข้อมูลหรือต้องคอยสอบถามข้อมูลผ่านเซลล์คนนู้นทีคนนี้ทีเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ อยากจะอัปเดตข้อมูลแต่ละทีก็ต้องคอยถามแทนที่จะเจอปัญหาเก็บข้อมูลสเปซสปะไม่เป็นระบบเซลล์คนนี้เก็บใน Excel คนนี้เก็บในดิฟอีกคนนึงคุยผ่านทางไลน์อีกคนนึงคุยผ่านทางโทรศัพท์เอกสารอยู่กันคนละทิศค,คนละทางแยกกันให้วุ่นวายแทนที่จะสบายกลายเป็นเพิ่มงานให้กับคุณโดยไม่รู้ตัวคะ่ะดังนั้นจะดีกว่าไหมคะหากธุรกิจของคุณใช้ระบบ CRM ที่รวบรวมรายชื่อลูกค้ารวบรวมข้อมูลต่างๆไว้ภายในที่เดียว รับทราบไดทันทีว่าการทำงานหรือดิลสเตจของแต่ละทีมอยู่ในจุดไหนงานเดินไปถึงส่วนไหนแล้วบ้างเราสามารถรวมทุกอย่างมาไว้ภายในระบบเดียวได้โดย HubSpot c r m and s a l e บริการที่พร้อมจะขับเคลื่อนธุรกิจของคุณได้ด้วยข้อมูลจากเอ g r e ก n งตูส์ค่ะระบบ HubSpot c r m and s a l มมีจุดเด่นตรงที่คุณสามารถบริหารจัดการเซลล์ไฟล์ในแต่ละสเตจได้อย่างเป็นระบบ และง่ายดายค่ะทำให้คุณสามารถมอนิเตอร์และฟอร์เควส์ยอดขายในแต่ละเดือนของบริษัทโดยจะแยกเป็นทีมหรือแยกเป็นรายบุคคลเลยก็ได้ค่ะเรายังเลือกยูเซอร์ในระบบให้สามารถแก้ไขอัปเดตหรือมองเห็นส่วนงานได้ทั้งหมดหรือคุณจะสามารถเลือกให้แก้ไขหรือมองเห็นเฉพาะส่วนงานตามตำแหน่งที่คุณต้องการก็ได้ค่ะคุณจะได้เห็นการบันทึก เห็นข้อมูลหรือสามารถติดตามกิจกรรมเกี่ยวกับการขายได้ทันทีค่ะไม่ว่าจะเป็นการโทรหาลูกค้านัดหมายส่งอีเมลรวมถึงแชททางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line ได้ภายในระบบเดียวถึงแม้ว่าการขายของแต่ละทีมจะมาจากช่องทางที่ต่างกันค่ะ HubSpot c i m and s a l e ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะคะแต่เรายังสามารถลดงานช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเซลและทีมงานของคุณได้โดยระบบ Automation ค่ะเช่นการแจ้งเตือนผู้เกี่ยวข้องหากขั้นตอนการขายไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเกินกว่า7วันหรือดิ้วถึงกำหนดที่ต้องปิดแต่ยังคงเปิดไว้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมาแล้วกว่า7วันเป็นต้นค่ะ คุณสามารถเพิ่มความสะดวกสบายได้โดยการตั้งคีย์ลัดสำหรับชุดข้อความหรือข้อมูลต่างๆที่คุณต้องส่งบ่อยๆค่ะง่ายๆเพียงการพิมพ์คีย์ลัดที่คุณตั้งค่าไว้ข้อมูลต่างๆก็จะถูกดึงเข้ามาในอีเมลที่คุณต้องการส่งทันทีไม่ต้องพิมพ์ซ้ำให้เสียเวลาค่ะนอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งแจ้งเตือนอีเมลได้แบบอัตโนมัติค่ะเลือกเวลาที่จะ alert ได้ล่วงหน้าว่าจะให้แจ้งเตือนคุณหลังจากนี้กี่วันจะ3วัน4วันหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ คือเป็นการเพิ่มความรอบคอบและรับกลุ่มให้กับงานของคุณอีกหนึ่งทางบริการนี้จะทำให้คุณไม่พลาดท,ทุกการ Follow และอัปเดตข้อมูลที่ต้องทำเป็นประจำค่ะแถมยังสามารถแจ้งเตือนเพื่อติดตามและแจ้งเตือนเพิ่มเติมไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องที่แท็กทั้งหมดไว้ยกระดับธุรกิจของคุณให้ไม่พลาดท,ทุกขั้นตอนสำคัญค่ะ นอกจากนี้ HubSpot c r m and Sale ยังมี Mobile App ที่จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้ธุรกิจของคุณได้โดยเฉพาะค่ะเราสามารถอัปเดตข้อมูลติดตามงานต่างๆได้ทางไลน์โทรคุยหรืออีเมลรวมไปถึงฟังก์ชันสแกนสะดวกสามารถสแกนนาำบัตรดึงข้อมูลต่างๆลงบนระบบได้แบบทันทีสามารถรับทราบข้อมูลได้แบบทั่วถึงครบทุนทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับ HubSpot CIM และ l l เองไม่ได้เป็นเพียงแค่การรวบรวมข้อมูลเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นเซล a ด h บอร r ดที่สามารถสรุปข้อมูลได้แบบ EXCLUSIVE ชัดเจนเจาะลึกได้อย่างเป็นระบบค่ะคุณจะมองเห็นความคอมแพรก,การระหว่างยอดขายในปัจจุบันและเป้าหมายที่คุณวางไว้ค่ะมองเห็นการทำงานของเซล์ได้ในแต่ละทีมหรือจะเจาะลึกเป็นหลายคนตั้งแต่จำนวนกิจกรรมการขายที่เซลล์ในแต่ละคนทำได้ภายใน1เดือนค่ะ เช่นการโทรหาลูกค้าแล้วกี่ครั้งอีเมลหาลูกค้าแล้วกี่ครั้งหรือนะัดพบลูกค้าแล้วกี่ครั้งค่ะนอกจากนี้คุณจะสามารถทราบจํานวนดิวที่เปิดได้ในแต่ละเดือนดูยอดขายหรือเช็คความคืบหน้าของแต่ละทีมว่าดิวไหนดำเนินการไปถึงสเตจไหนกันบ้างแล้วค่ะ HubSpot CRM s e l l ถือเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่จะสามารถเปลี่ยน Transform Business ของคุณให้ก้าวไปสู่ธุรกิจที่ขับเคลื่อนได้ด้วยข้อมูลอย่างเป็นระบบและเหนือชั้นมากขึ้นค่ะ Our Greenfit เรามีประสบการณ์ด้านธุรกิจมามากกว่า15ปีโดยเฉพาะประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาวางแผนพร้อมช่วยดำเนินการ Implement เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นและสามารถประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นค่ะสนใจสอบถามข้อมูลสามารถเข้ามาพูดคุยกับพวกเราโดยตรงได้ทาง w w w o u r g r e e n f i t c o m ค่ะ